สวัสดีครับ น้องการนักศึกษา ใกล้จะถึงวันป้องกันวิทยานิพนธ์แล้วใช่ไหม แต่ยังไม่รู้ว่ากรรมการจะถามอะไรบ้าง ไม่ต้องกังวลครับ พี่มีคำแนะนำดีมาฝาก วันนี้พี่จะมาแชร์คำถามยอดฮิตในการป้องกันวิทยานิพนธ์ปี2025ที่น้องๆต้องเตรียมตัวให้พร้อม ไปดูกันเลย เริ่มกันที่คำถามเบสิกที่น้องๆต้องเตรียมตัวให้ดี ทำไมถึงเลือกหัวข้อนี้ ตอบให้ชัดเจนว่าเราต้องการแก้ปัญหาอะไร หรือเติมเต็มช่องว่างอะไรในงานวิจัยที่ผ่านมา อย่าตอบแค่ว่ามันน่าสนใจนะ วัตถุประสงค์ของงานวิจัยคืออะไร ตอบให้ตรงประเด็น เพราะนี่คือหัวใจสำคัญของวิทยานิพนธ์เลย นิยามเชิงสถิติของตัวแปรสำคัญคืออะไร กรรมการอยากรู้ว่าเรารู้จริงว่าเรากำลังวัดอะไรอยู่ เคล็ดลับ เขียนสรุปสั้นๆแค่หนึ่งหน้ากระดาษ แล้วก็ฝึกตอบ ฝึกตอบ ฝึกตอบ ต่อไปมาดูคำถามเชิงลึกที่ทดสอบความเข้าใจของเรากันบ้าง ทำไมถึงเลือกวิธีวิจัยนี้ อธิบายว่าวิธีนี้ตอบคำถามวิจัยของเราได้อย่างไร และข้อดีข้อเสียของมันคืออะไร Break time Zoltown ถ้าใช้วิธีวิจัยอื่น ผลลัพธ์จะต่างกันไหม แสดงให้เห็นว่าเรารู้ว่ามีหลายวิธี และให้เหตุผลว่าทำไมเราถึงเลือกวิธีนี้ ทฤษฎีอะไรที่สนับสนุนสมมติฐานของเรา เชื่อมโยงกับงานวิจัยหรือทฤษฎีอื่นๆอย่างชัดเจน เช่น ทฤษฎี X โดยใคร ปีอะไร ปีอะไร ถ้าบอกได้ว่าจากบทความปี2023ของ จะยิ่งทำให้กรรมการประทับใจ มาถึงคำถามสำคัญที่จะเป็นตัวตัดสินว่าเราจะผ่านหรือไม่ผ่าน ข้อจำกัดของงานวิจัยนี้คืออะไร ไม่ต้องกลัวที่จะพูดถึงข้อจำกัด แต่ต้องเสนอทางแก้ไขหรือข้อเสนอแนะด้วย จะต่อยอดงานวิจัยนี้ในอนาคตอย่างไร แสดงวิสัยทัศน์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนางานทดลอง หรือการนำไปประยุกต์ใช้ในเชิงนโยบาย งานวิจัยนี้มีผลกระทบต่อสังคมหรืออุตสาหกรรมอย่างไร คำตอบที่ดีควรเชื่อมโยงกับสถานการณ์จริง เช่น พฤติกรรมผู้บริโภค เทคโนโลยี หรือ SDGs Break time ซงเจฮามทำให้กรรมการเห็นว่าเราไม่ใช่นักศึกษาธรรมดา แต่เป็นนักวิจัยตัวจริง คำถามสำคัญท่านก็มีประมาณนี้นะครับ จำไว้ว่าการป้องกันวิทยานิพนธ์ไม่ใช่การท่องจำ แต่คือการเข้าใจในสิ่งที่เราทำมา ฝึกตอบคำถามให้มีโครงสร้างที่ชัดเจน พูดอย่างมั่นใจ แล้วความเครียดจะกลายเป็นความสำเร็จ ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนๆที่กำลังเตรียมตัวป้องกันวิทยานิพนธ์ด้วยนะครับ คอมเมนต์บอกกันได้นะ เจอคำถามอะไรบ้าง เราจะผ่านมันไปด้วยกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีในการป้องกันวิทยานิพนธ์นะครับ